กระดกตูดเบี้ยวไม่งั้นเคาะ
แล้วแต่นายเต้จะไปไหม
เดี๋ยวรับประกันเรื่องเดี๋ยวรับ เดี๋ยวบอกเลยแต่ไหน
ตรงไหนตรงไหนเป็นเอาไว้ไหนนี่
ฮะ นี่ บอกนี่เหมือนกันเลยนี่
ถอยยังไง
แกลิงเอาถอยมันจะอยู่เกือบชิดอันนั้นน่ะ
มาแล้ว
พอไหม
ไปใครดูเลย
พอไหม
ถูกต้อง
อะไรอะไร
ตรงนั้นแหละ
นี่พอดีเลย
มึงมาอยู่ฝั่งนี้
นี่ครับ นี่ เจ้าของงานครับ กฐิน งานด่วนยกตอนค่ำ หาอะไรมาหาหาตอนค่ำครับ
ดีนะครับทีมงานเข้มแข็ง
ทีมงานเข้มแข็ง
หาคำครับ เจ้าภาพเจ้าภาพ
นี่ครับทีมงานหัวฟูมันหมวยครับ
เจ้าภาพมายกเองครับนี่
นี่ดู นี่ดูตูดครับดูตูดดูตูดไม่เบี้ยวนี่
แข็ง
นะครับนี่
เฮ้ยเอาสเตย์มาก่อน
บีบี บีบีช่างน็อตนะครับนี่
เต้เต้เต้
สเตย์เส้นใหญ่เตะเส้นใหญ่
เต้เต้เป็นย้าย นะอันนี้ก็ ยกตอนค่ำกันเลยนะครับนี่ เดี๋ยวรอฟังคลิปใน ต๊อกต๊อกใน YouTube ได้ครับ
ต๊อดต๊อดอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงในต๊อกต๊อก
เขาดูเลยครับเพจนะหี
เจ้าภาพมายกเองเลยเว้ย
เจ้าภาพยกเองเลยครับนี่เออเจ้าภาพ เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต
เต้เต้น้อยลูกบ้านบอล
แกอย่าไปขอบคุณเจ้าภาพใหญ่แจ๊สปอร์ตเลยไปรู้เลย
ไปยัง
อะไรหรอ
ไปยัง
เอา
แกอย่าเอาที่ฉันไปประกาศเลย
เอ อ
เออ
ขอบคุณเสียเต้จากบ้านดอนครับ
เดี๋ยวเตะบ้านดอน
เต้จ่ายเงินวะ
เต้คนบ้านดอนเหรอ
มึงต้องกลัวเรามันลาใส่กูเท่เลย ต่างที่ก่อนนี่ มันกูรู้แล้วมันจะไม่เปิดอยู่นู่นเลยเลย
ทำไมทำตามลูกน้องยืนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ของงูนี่
เอาตัวหลังได้ไหมเออสองหูก็ได้เอา
เอาของงู
เอาสเตย์มาส่งมานี่
สองแถวครับสองแถว นี่ ตัวแข่งนี่ตัวแข่งงานเลยนี่
เย้
นี่เด็กช่องเด็กเวทีเก่าดิสามคนนี่ โน้ตออนทัวร์เตะบ้านดอน
เห็นไหมกูกูเห็นแล้วอ่ะมึง
เบี้ยวพันมัน
เห็นคนเจอตู้แล้วอ่ะ
ได้โอเค
เห็นไหม
โทรหา